โหอลิน อ้อนคุณแม่แล้วลูกแล้วหนูหิวหนูหิว แม่มิวอยู่ไหนเนาะวันนี้ มาค่ะท่านไหนจะแจกตรงนี้นะคะอยู่กันหลายเชือกนะคะรอรถนะคะ ออเดอร์เข้ามาได้นะคะ ให้อลิน30 มัดเย่เย่ กราบขอบพระคุณคุณแม่พาออนค่ะให้ยา30 มัดนะคะ ตอนนี้อยู่กันเยอะนะคะแม่นู่นนะคะรอรถกันน่าจะกลับกันเย็นนู่นแหละ โอ้ยเสียงลม เสียงอะไรออกอลิน อันนี้ก็เป็นจักรีนะคะหนุนจักรี
ไม่ได้เลยตรงนี้ก็ มีแต่อะไรก็ไม่รู้
ฮะ
เล่นเล่นดิน
ปอปออ่านด้วยอ่านแล้วค่ะ30 มัด
อ้วนเนี่ย ดู
ดู
อยากกิน เห็นรถ
เดี๋ยวนะคะคุณแม่อ่านแล้วจ้าแม่ค่ะคุณแม่พาออนให้อลิน30 มัด เดี๋ยวนะคะ อาบุมบอกว่าเอารถมาทางนี้ พอยังไม่แก่รักษาหน้าไว้ บอกว่ารถมาทางนี้ มาเอายา30 มัดลง5 ลิน
เข้าเลย
อันนี้ก็เป็นทองคำจักรีนะคะคุณแม่ เดี๋ยวเดินไหมคะ ชาร์จแบต บอสน่าจะขึ้นรถแล้ว ไม่มีที่อยู่ ย่าจะกระโดดถึงไหมนี่ หนุ่มสุรินทร์หรือเปล่านะยังรับแขกอยู่เลย เหมือนพ่อควานหนุ่มสุรินทร์เนาะ มีแก้วตาแฟมิลี่ไหมมีค่ะแก้วตาแฟมิลี่น่าจะกลับหรือยังไม่รู้นะคะอยู่ในค่าย ให้กล้วยลิ้น1ถุงบูมกล้วยด้วยถุงหนึ่งนะคะขอบพระคุณแม่พาออน ขอบพระคุณค่ะแม่ ยา30อนุนก็สินทรัพย์นะคะหนู กราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะฝากจักรีด้วยนะคะ อันนี้ก็ทองคำนะคะแล้วก็จักรี บัวทองกลับไปแล้วเมื่อกี้ มันไม่ลงหรอเนาะ โวยวายคนรอกินก็รอกินคนลงก็ไม่ลงสักที ยา30 มัด อลินก็อยากกินแล้วเหรอ กล้วย1ถุงนะป้อนอลินนะคะ แล้วก็ย่า30อลินขอบพระคุณแม่พระออนค่ะเมตตาหนูนะคะเมตตาย่าเมตตากล้วยค่ะ สาธุเป็นแม่พระออนด้วยนะคะ เมตตาน้องช้างของเรานะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะ มีคะแนนล้นเหลือนะคะคุณแม่กราบขอบพระคุณแม่พระออนค่ะ เพิ่มเติมให้หนูน้อยได้นะคะ รอขึ้นรถกลับบ้านนะคะปูปูปู เอาถึงไหมปูเอาถึงไหมปูปูสมใจ ฝากให้ทางนี้ด้วยนะคะทองคำก็อยากกินด้วย ฝากให้ทองคำด้วย ฝากให้จักรีด้วยนะคะ กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน โยนให้ด้วยโยนให้ทางนี้ด้วยเพิ่มเติมได้นะคะ ท่านไหนจะแจกตรงนี้ได้นะคะตอนเย็นจะมีช้างแสดงมีค่ะคุณแม่น้อง แม่น้องค่ะสมทบได้ค่ะแม่ นั่งด้วยฮอต ตอนเย็นมีค่ะคุณแม่เดี๋ยวเปิดกระจก ร้อน ตอนเย็นมีช้างแสดงอยู่นะคะ นะคะ กดติดตามไว้แล้วขอบพระคุณคุณแม่สิริพรนะคะแม่ค่ะ ร้านเราก็จะเป็นช่องอาหารช้างนะคะราคาส่ง คุณแม่อยากจะป้อนเชือกไหนเราก็ส่งนะคะถึงที่เลยนี่นะคะอลินน้อยน้องก็เป็นช้างกำพร้าแม่นะคะ อ๋อตอนเย็นเรากลับบ้านแล้วนะคะคุณแม่ เรากลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าน้องช้างทยอยกลับกันหมดแล้วนะคะ ดูอลินแม่หิวหิวหิว เพิ่มเติมให้หนูได้ค่ะหิวกล้วยหวานหวานดู นะคะช้างทยอยกลับกันแล้วนะคะอยู่กันไม่กี่เชือกนะคะคุณแม่ หมดแล้วนะคะกล้วย เพิ่มเติมได้ค่ะกินเก่งมากนะคะแม่ นี่ก็จะเป็นทองคำแล้วก็จักรีบ้านจักรี อันนี้ก็จะเป็นปู่ สีดอทันใจเดินเท้าไปงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าสีดอทันใจ เดินกลับหรือยังนะคะคุณแม่ เพราะว่าเขาอยู่พักอยู่ในค่ายนะคะ น่าจะ สงสัยน่าจะเริ่มเดินกลับเย็นๆมั้งคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันร้อน ท่านไหนจะฝากเสบียงให้ทันใจได้นะคะ เดี๋ยวเราพาคุณแม่ไปเยี่ยมนะคะ เขาอยู่ในค่ายทหารนะคะ คุณแม่ ตอนนี้เราอยู่ในซุ้มอลินก่อนนะคะ ปู่สมใจอายุ50กว่าปีนะคะแม่ ดูนะคะ ช้างก็ยังอยู่กันเยอะนะคะ บางเชือกต้องรอรถนะคะ รถเขาก็วิ่งนะคะ วิ่งส่ง บางเชือกก็อยู่ได้คิวที่3ที่4โอ้โห โอ้โหแม่ <laughs> แม่ดูหน้า ปากันหน้าดำ ตายแล้ว หน้าขึ้นดำเต็มเลย สวัสดีทุกท่านนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานช้างนะคะ คุณแม่ อยากจะไปหาเชือกไหนแจ้งได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ ยังมีที่หลายเชือกนะคะที่ยังไม่ได้กลับ สวัสดีทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ก็หัวใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ